คือสามตัว
โอ้ปลาเข็ง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม พามา พี่น้องมา กู้เบ็ดครับผมยามเช้าครับ หลังจากที่เมื่อคืนเขา มาใส่ไว้นะครับ แล้วก็ ยาม สองสามเที่ยว ก็ได้แน่อยู่ครับปลา ปลาข้อปลาดุกครับ ตอนเช้า ว่าสิกู้แต่เมื่อคืนนี่แหละครับตอนแรก แต่มากก็ เพื่อไว้ยามมื้อเช้านะครับฟ้าฮ้องตึมต่ำมา ฟ้าเหลี่ยมแมบๆมากก็เลย ฟ้าวกลับครับเมื่อคืน มาส้มบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม มาลุ้นปลานำกันบัดนี้ ว่า สิหมานบ่หมานยามมื้อเช้าครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับ ว่าปลาเมื่อคืนได้ บรรยากาศเมื่อคืนเป็นยังไงครับผม ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พ้อกันอีกแล้วครับผม กับยามคะแลงค่ำๆบรรยากาศสลัวสลัวจักหน่อยครับผม พามาใส่เบ็ดในป่าเขาหน้าเขาครับมื้อนี้ นี่มันครับผม น้ำพอดีเลยครับ หลังจากที่ฝนตกไปหลายมื้อแล้วครับ แต่ว่าก็บ่แห้งปานใด บรรยากาศเขียดฮ้องครับยามแลง ก็พอมีน้ำ ขังใส่เขาครับผมแต่ว่าบ่หลาย หม้องใดเป็นไร่รูปไร่หนองก็หลายแน่นะครับ ภาพก็ โอเคอยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้มันก็ มืดๆแล้วนะครับเนาะ มืดๆแน่จักหน่อยครับ นี่ ใส่ นี่แหละครับน้ำก็บ่หลายปานใดครับ แต่คิดว่าน่าจะมีปลามาเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเวลาใส่เบ็ดจักคราวนะครับผม เวลาเสียบเหยื่อขากลับค่อยมาลุ้นนำกันครับว่า สิหมานบ่หมานจั่งใด ติดตามกันเบิ่งนะครับเนาะ นะครับใส่ยาวลงลงไปข้างใต้ครับ น่าจะมีน้ำอยู่ แต่ว่า อาจจะเดี๋ยวบ่เห็นนะครับเนาะน้ำมืดแล้ว อันนี้เป็นหน้าเขาหยอดนะครับนี่เป็นคลอง อดหลอดไปเลยครับ เขากำลังงามครับผม ติดตามนะครับผมพี่น้อง ตัวแรกแหกมันแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกครับผม หลังจากที่เขาใส่ใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ย่างกลับมาครับ หลังนี้ ประมาณ หลังที่สิบกว่าเนี่ยผม กับปลาดุกตัวงามครับ ยกเลยครับผม นี่ครับผม ดุกนาครับ ดุกนาตัวงามๆเลย ครับผม อ้วนอังปังเลยครับเพิ่นขึ้นมาในในไหนา ในอยากน่ากินหลายนะครับ ตัวแรกครับผม ตัวที่สองแล้วครับพี่น้อง คอน้อยครับ ปลาช่อนน้อย โอ้ท้องไข่อ่างล่างกันครับตัวนี้ก็ดี คอน้อยครับ นะท้องเพิ่นครับ ไข่อ่างล่างเลยครับผม แต้มที่สองครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผม กับช่อนตัวงามๆนี่ต่อครับ เก็บปลาจะเข้ากัน นี่ครับพี่น้อง รุ่นกันต่อครับผม นี่บัวหลอนครับ คนละฟังนะครับ ฟังนี่ก็ บัวหลอนคือกันครับผม เห็นยังไงปะครับนะ นี่คือไข่น้ำจับ นี่ครับผมไปต่อ มันแท้กะ บ่เปลี่ยนไปได้ครับ มีหญ้ามียูอยู่ แล้วก็ไข่เนี่ยก็ มันแท้สูงนะครับหญ้าบ่สูงมาได้ หลังนี้ก็บ่หลอนครับผมพี่น้อง โอ้หลังนี้ครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปลายังครับผม ปลาอะไรโอ้ปลาดุกครับปลาดุก ดุกใส่งามเลยครับวันนี้ ตัวที่สองแล้วครับผมปลาดุก แต้มที่สามแล้วครับแต้มที่สามแล้ว นี่ครับ ดุกนี่จะใส่เดียวเลยครับผม กำลัง กำลังจะหายหัวโตครับ หลังจากช่วงแรงนะครับช่วงแรงป่าในสาจะหัวโตครับ เก็บปลาก่อนครับผม เก็บปลาก่อน นี่ครับผม ปลาดุกปลาดุก ก็อาจจะเงียบเงียบจังหน่อยครับพี่น้อง บ่หลายปานใดครับ ปลาน้ำยังบ่ทันได้ล่วงปานใดนะครับ น้ำไหลตามซ้อเฉยๆ รอน้ำน้ำ ฝนแห้งๆน้ำล่วงไปแล้วครับปลาก็จะหลายขึ้น ต่อครับผม งานเสียบไว้แถวนี้หลังหนึ่ง นี่ครับ นี่โอ้ปลาคอครับพี่น้อง ใส่งามด้วยครับหลังนี้ เห็นไหมครับนะ นอนแองแมงอยู่นะครับ ปลาคอใส่งามด้วยครับผม เอ้ย มามามา โอ้โดดโดด ของกอเขาครับ อื นั่นแหละครับผม คอสองดุกสองนะครับพี่น้อง ตื่มกันเรื่อยๆแล้วครับ กับการ ใส่เหล่าย่างกลับนะครับ อืมปวดจาก ปวดยากครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ช่อนไซงามๆเลย เก็บปลาครับผม ไปครับผม ไปยามเบ็ดกันครับรอบสองครับผม รอบที่สองแล้ว พายางเร็วๆจังหน่อยนะครับเนาะ หลังนี้ เป็นยังไงหล่อนบ่ หล่อนครับ ยังมากินมันล่ะ อ๋อบ่หล่อนบ่หล่อนเป็นของปูนะครับนี่ สองหลังนี่ครับ อีหลีครับผม เห็นไหมครับพี่น้องอยู่ซื้อไฟเลย เหลืองๆนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาอะไร ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ดุกหน่อยพุ่ง ดุกลงพุ่งครับพี่น้อง เบิ่งเด้อปลาดุกลงพุ่งครับ อันนั้น อันนั้นเบิ่งพี่น้อง อยู่ข้างๆไฟผมครับปลาข้อน้อยครับนะ ข้อน้อยมาหล่อนเบ็ดเล่น ครับผม มาอีกแล้วครับผม หลังนี้เป็นยังไงนี่ หล่อนครับ เดี๋ยวสิง่ายเบ็ด ขั้นนี้นะครับลงไปขั้นไต่ผมครับผม เพราะว่าขั้นนี้รู้สึก เจ้าของหน้าเขาเจ้าจะ ฉีดยานะครับได้กินยาคิ้วๆเหม็นๆอยู่ โอ้ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก ดุกขั้นชังหน่อย ดุกดุกขั้นชังครับ นี่ครับ แต้มที่สามที่สี่แล้วครับปลาดุก สำหรับปลาดุกครับ นี่ครับ ดุกกำลังงามครับ อืม ปลดปลายากจังหน่อยนะครับมือพอถนัด ครับผม ดุกน้อยดุกน้อย เก็บแต้มครับ นี่ก็ย้ายเบ็ดลงไปพร้อมครับผม แล้วก็เหลือ เหลืออยู่ขั้นนั้นไปอีก สิบกว่าหลังครับ ย้ายลงไปขั้นไต่มันจะได้ย่างง่ายกว่ากันนะครับผม ไปครับ ผลงานปลาร่วมครับพี่น้อง ปลาดุกหกเจ็ดโตพอๆกับพอๆกันนะครับ ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ กับการใส่เบ็ด
เจ็ดตัว
ไป ในนาข้าวนะครับเนาะ ใครก็ว่าไปครับผมพอได้อยากได้กิน
ปลาหกปลาดุกเจ็ด
<laughs> ได้สิบสามตัว
ร่วมปลาเข็ง
โอ้ เอาอีหยังมาใส่ล่ะ
ครับผม ชมบรรยากาศตอนเช้าต่อครับ กูมาได้ สี่หาหลังแล้วครับ กับเบ็ด ใส่ไว้ เบ็ดที่ใส่นี่เบ็ดห้าสิบหลังหมดนะครับพี่น้อง สภาพ น้ำสภาพไม้ก็โอเคอยู่ครับผม หน้าแปลงนี้เป็นหน้าของพี่ชายครับ กำลัง เขากำลังขึ้นกำลังงามครับผม แต่ว่าฝนยังบ่ได้เร่งปานใดนะครับน้ำยังบ่ได้ หลายให้มีให้ บ่มีครับ โอ้เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง พันกว่าเขาลบอุ้มอยู่ แต่ว่าบ่ได้เห็นปลาครับ ว่ามันหลุดหรือบ่โอ้ยังอยู่ครับปลาค่อน้อยครับผม น้ำ ดำๆนะครับ ใสแต่ว่าใสเป็นไข่ขี้ไข่น้ำมันก็เลย เหลียวบ่ชัดบ่เห็นครับผม โอ้พันกว่าเขาค่อนข้างแทะ ออกดีๆหน่อยครับ ดึงแห้งเดี๋ยวเขาเพิ่นขาดเบิด ช่อนน้อยครับ ปลาตัวแรกครับพี่น้องหลังจากกู้เบ็ดมาได้หลายหลังแล้ว มีแต่หล่อนครับ รอบเช้านี่บ่เป็นผลเลยครับผม สู่รอบคืนบ่ได้นะครับ ปลาก็สิส่งคือกว่ากัน ขอหน่อยถืออีปูเรื่องใดแล้วครับ ถืออีปู หนีบคางไปหลายแล้ว มาเครื่องทางแล้วครับเบ็ดก็เลย เบ็ดใกล้จะเบิดแล้ว ฝายังไม่ได้เห็นอยู่ครับ ครับหลังหนึ่ง มันก็หล่อน ต้อง ต้องรอให้น้ำ ไหลขึ้นครับ อันนี้น้ำยัง หยดหน่อยอยู่ น้ำท่วมท่วมกันแท้นี่พอดีครับผมพี่น้อง ว่ายัง เหยียบน้ำแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไป ปลาค่อย มีขึ้นมาเต็มที่นะครับ อันนี้ปลาก็ขึ้นมาอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใดครับ ถือว่ายังหน่อยอยู่ ถ้าฝนนี่จักหน่อยครับ รอฝนนี่จักหน่อย ไปครับผม ต่อไปเรื่อยครับ เอาอีกแล้วครับผมพี่น้อง พออีกแล้วครับ นี่ครับผม หลังนี้ก็หมูบคือกันครับ ปลาเอียง ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก เบิ่ง ของโอ้ ของคักคือกันครับ หญ้าอันนี้ของยาก ดึงยาก ปลาดุกตัวงามเลยครับผม ใส่นิดหน่อยนี่นี่ อืม เกี่ยวดีครับ เกี่ยวดีครับ เรียบร้อยครับ ปลาดุกแหล่ๆครับผมพี่น้อง หยุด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  ครับ ขึ้นได้ปลาดุกไปหกเจ็ดโตครับผม ก็ปลาคออีก หกเจ็ดโตคือกัน ปลาสิบกว่าโตอยู่ครับเมื่อคืนนี้ รอบเสา เห็น เพิ่งเห็นยางละโตครับรอบเสา เบ็ดจะเบิดแล้วไปครับผม ครับผม กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ กับเบ็ดห้าสิบหลังครับผม ปลาที่ได้รอบเช้ากับบ่ บ่ตื่นเต้นบ่ได้ครับผมปลาดุกน้อยสองตัว กับปลาคอน้อยตัวหนึ่งนะครับ อันนี้แต่ว่าเมื่อคืนเก็บ ให้ไปเรียบร้อยแล้วครับ เก็บไปแน่แล้วก็เลยไข่แน่ครับ ว่าได้อยากได้กินอยู่ครับผมไข่ก็บ่มา นี่แหละครับสภาพ รอบๆยามมื้อเช้าครับผม ทุ่งนาสีเขียวนี่แหละครับ เมื่อคืนว่าฝนจะตกแห้งนะครับพี่น้อง ฟ้าเหลี่ยมยุบยับยุบยับมาแต่ว่า บ่มีฝนเลยครับ รอบเช้าก็ประมาณนี้แหละครับผม ขี้ฟ้าก็เห็นอยู่ไกลๆอยู่ครับผม ก้อนใหญ่ๆ แต่ว่าสิมีบ่มื้อนี้ก็เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบซ้ำนี้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวทอง channel นำนะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็สิบ่ได้ก็ลงคลิป บ่อันนี้แหละครับ ส่วนมากบางเทื่อเฮาไปก็บ่ได้นะครับก็เลย ลงคลิป แหน่ อาทิตย์ละสองคลิปสามคลิปนะครับ เพื่อให้ได้รับชมกัน ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม